เอาละครับมาอยู่กับ Indien กันอีกรอบนะรอบนี้แก้มือกัน รอบนี้ผมจะไปเล่นทางขวาครับขวาสุดเลย เห็นเขาหลายคนเขาบอกกันว่ารถถังที่ห่วยนะครับคันนี้ ไม่มีอะไรดีเลย นอกจากปืนแต่ปืนก็ไม่ดีที่สุดนะครับและคันนี้ต้องยิงจากหลังพุ่มไม้นะ แต่หลายคนอาจจะเล่นได้แย่ผมก็เป็นผมอันหนึ่งในนั้นด้วยอะที่บอกว่ามันก็น่าจะห่วยจริง หลังจากเล่น3เกมที่ผ่านมาครับเพราะว่า3เกมที่ผ่านมาเราแพ้กันติดๆเลยอะมันก็ไม่ไหวมั้ง แอบท้ออะ แล้วรอบนี้เจอเทียร์9หรือผมต้องไปกับเพื่อนวะแล้วค่อยโมมันน่าสนใจ แล้วผมโมเป็นแต่งปืนเร็วแล้วกันครับแล้วก็เพิ่มระบายอากาศ ไม่โดนปืนมันว่าว อุ้ยโหรางระเบิด สุดยอดครับ ไปไปไปเราตามทีมไป ทีมดันให้แล้ว เฮ้ยทีมนี้อาจจะ work ว่ะเขาอาจจะพาเราชนะก็ได้ โหแต่ขวานี่ดูจัด ที่54ดูมากครับ โหดูมากเขาไล่เก็บหลายคันเลยอะ อยู่นู่นครับ อุ้ย โอ้ย โอ้ยผมจะยิงจากไหนเนี่ย ในเมืองนั่นแน่เลยโอ้โหเฉียว เด้งครับ โอเค ผมลองไล่ต่อแล้วกัน อ๋ออยู่นี่จริงด้วย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ตอนนี้ผมยังยิงใครไม่ได้เลยครับเนี่ยเศร้าจัง คือผมยิงใครไม่ได้เลยอ่ะและเกมจะจบแล้วอ่ะโอ้โหเป็นทีมที่โหดตลาดรัสเซีย ทีมโหดไปไหนอ่ะ เหมือนผมขับรถเล่นนะครับผมจะได้คะแนนเท่าไหร่วะเนี่ย โคตรไร้ประโยชน์ แทบมอบครับ ISM คันนั้น เรียบร้อย ทีมแบกของแท้